สวัสดีค่ะ เรามาตอนที่ดอกหางนกยูง อี พี ที่สามนะคะ ใน อี พี นี้เราจะเริ่มทำลายดอกแบบนี้ค่ะ หนึ่งช่วงดอกเต็มเนี่ยลงสับหว่างระหว่างดอกที่เราถักเสร็จนี่นะคะ อ่า ลงในฐานดอกที่เราสร้างไว้ในคลิปที่แล้วนี่ค่ะ ตรงโซ่เจ็ดเนี่ย วิธีทำก็จะเหมือนกันกับลายที่เราทำมานะคะ ในแถวนี้เราก็จะทำพอสองคอเจ็ดครั้งลงในโซ่เจ็ดนะคะ ดูแพทประกอบที่ไว้ตรงหัวคลิปนี้นะคะ นะคะวิธีทำก็จะเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราจะเริ่มขยายตรงห่วงตรงนี้ ตรงรอบคอ ตรงขานคอเราทำแค่หนึ่งห่วงใช่ไหมคะ ต่อไปนี้เราจะทำสามห่วงอยู่บนพัดเล็กๆที่ว่าเหลือหนึ่งพัดนี้นะคะ จะทำสามห่วงด้วยโซ่ห้า งานเราจะได้ขยายออกไปค่ะ และก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ต้องใช้สีแดงหรือสีเข้มแป๊ดในการสาธิตครั้งนี้ เพราะว่าเราได้ถักสีนี้อยู่แล้ว เราก็เลยต้องสาธิตสีนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แถวต่อไป เราเลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง ก็คือข้ามหนึ่งหลักนั่นเองค่ะ เลื่อนหนึ่งห่วง เราจะทำ X ลงในห่วงถัดไป ห่วงแรก โซ่ห้า X ลงหลักถัดไป ห่วงที่สอง โซ่ห้า X ลงหลักถัดไป แล้วก็โซ่ห้าทำห่วงที่สาม ลงหลักถัดไป เราจะได้สามห่วงเล็กๆอยู่บนพัดนะคะ ด้วยโซ่ห้า แล้วก็ F ห้าครั้งลงในหลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พอสองคอหรือพันเข็มสองครั้งข้ามโซ่สามนะคะ ลงมาทำพอสองคอเก้าครั้งลงในโซ่เจ็ด วิธีทำก็จะเหมือนตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้ประกอบนะ ที่เราทำเสร็จแล้วน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาทำ F ห้าหลัก ลง F หลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม แล้วอยู่บนตรงพัดเล็กๆตรงนี้นะคะ เราเว้นหนึ่งหลัก X ลงหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า ทำห่วงลงหลักถัดไป โซ่ห้า X ลงห่วงถัดไป ห่วงที่สาม โซ่ห้า X ลงหลักสุดท้าย จะขึ้นลายใหม่ เราก็โซ่สามนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่สาม แล้วก็ F ห้าหลักลงหลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นี่นะคะ ทำแบบเดิม พอสองคอเก้าหลัก ข้ามโซ่สามมาลงในโซ่เจ็ดเลย ปลดทีละสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาฝั่งนี้ก็โซ่หนึ่ง F ห้าหลัก F ห้าหลักลงไปหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดตรงนี้ด้วยโซ่สาม แล้วก็ X เว้นหนึ่งหลักลงหลักที่สอง แล้วก็ทำห่วงด้วยโซ่ห้าสามครั้งนะคะ เนี่ยลายใหม่มันก็จะมีแค่นี้เองค่ะ ถักเวียนไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจบแถวตรง X ตรงนี้ค่ะ เราได้ถักเวียนรอบจนจบแถว จบงานแถวนี้ด้วยโซ่สาม แล้วก็มาซีดึงผ่านตรง X ที่เราเริ่มงาน ดึงผ่าน ขึ้นแถวต่อไปเราจะไต่โซ่ขึ้นมา หรือเลื่อนห่วงนั่นเองค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง พอครั้งที่สาม X ลงไปในห่วง เราจะเริ่มงานตรงนี้นะ ตรง X ในแถวนี้เราจะทำโซ่ ห้า X สองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง โซ่ห้า X ครั้งที่สอง บนนี้เราจะเหลือสองห่วง ตรงนี้เราขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็มา F หรือพอหนึ่งคอห้าครั้งลงบนหลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในหางนกยูงเราก็ดูที่ผ่านมา พอสองคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งเก้าหลัก พอสองคอ ปักลงไปหลักแรก หนึ่ง สอง สาม ปลดสาม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอสองคอ หลักถัดไป ปลดสามครั้ง โซ่หนึ่ง พอสองคอครั้งที่สาม โซ่หนึ่ง สี่ โซ่หนึ่ง ห้า โซ่หนึ่ง หก โซ่หนึ่ง เจ็ด โซ่หนึ่ง แปด โซ่หนึ่ง แล้วก็เก้า เสร็จแล้วไม่มีโซ่นะคะ ตรงนี้ก็ F ห้าหลักลงบนหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้โซ่หนึ่ง แล้วก็ปัก X ลงบนห่วงแรก โซ่ห้า X ลงบนห่วงถัดไป โซ่ห้า X ลงในห่วงสุดท้าย นี่นะคะ ช่วงลายแถวนี้ ถ้าลืมก็มาดูตรงนี้ค่ะ เหมือนกัน จะไปลายต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิม โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ห้าหลักลงบน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว ในหางนกยูงก็พอสองคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งครบทุกหลักนะคะ ทำแบบนี้เวียนรอบจนจบแถว เราถักเวียนจนมาสุดแถวจบแถวนี้ด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ C ดึงผ่านตรง X ที่เราเริ่มงาน ดึงผ่าน แถวต่อไปเราเลื่อนห่วงขึ้นมา หรือไต่โซ่ขึ้นมานั่นเองค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี่ X ลงไป แถวใหม่เราก็จะขึ้นตรงนี้นะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป แถวนี้ก็จะเหลือห่วงเดียวนะคะ ด้านบน ตรงนี้เราจะถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มา X บน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว แบบนี้ ลักษณะเดียวกันเหมือนแถวนี้เลย ทีนี้เราก็ทำ F ห้าหลัก ลงในพอสองคอหลักแรก เป็นพัดเล็กๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ลงไปบนพอสองคอหลักถัดไป แล้วก็สลับมาทำ F ห้าหลัก ลงหลักถัดไปครบห้าหลักก็สลับมาทำ X ลงหลักถัดไป แล้วก็สลับมาทำ F ห้าหลัก ลงหลักถัดไป สลับมาทำ X ลงหลักถัดไป แล้วก็ F ห้าหลัก สลับมาทำ X ในตัวสุดท้าย F ห้าหลักลงไป ปิดแถวนี้ X ลงไปบนหลักที่สามของแถวที่แล้ว ในหางนกยูงแถวแรกก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้พัดเล็กๆห้าตัวนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน ตัวสาม X ลงห่วงแรก โซ่ห้า X ลงห่วงถัดไป เนี่ย แล้วก็มาถักไอหางนกยูงพัดเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือ โซ่สาม X ลงไปบน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว นี่เราก็เริ่มทำพัดลงในพอสองคอตัวแรกสลับกับ X จนครบทั้งเก้าหลัก ลายมันก็จะซ้ำๆกันไปแบบนี้ละค่ะ ครบห้าหลักก็ X ลงไป แล้วก็สลับมาทำ F ลงในหลักถัดไปนี่นะคะ สาธิตให้ดูคร่าวๆเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็ทำเหมือนกันหมดเลยเนี่ยให้ทำแบบนี้วนรอบจนจบแถวมาเจอกันตรงช่วง X เหมือนเดิมค่ะ เราได้ถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สาม เสร็จแล้วก็มา C ดึงผ่านตรง X ที่เราขึ้นงาน ดึงผ่านค่ะ ในแถวต่อไปเราจะไต่โซ่ขึ้นมา ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี่ก็ปักลงไปเหมือนกันนะคะดึงผ่านเลยไม่ต้องทำ X นะตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะขึ้นโซ่สามแทน F หลักแรก แล้วก็ F อีกสี่หลักลงที่เดิม รวมกับโซ่ก็เป็นสองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้าบนห่วงนี้ก็จะมีพัดเหมือนเล็กๆอยู่บนนี้นะคะซึ่งเหมือนกันกับแถวนี้สำหรับลายถัดไปค่ะก็จะผุดขึ้นตรงนี้
I actually won't understand why you can't see that language.
ต่อไปขั้นด้วยโซ่สาม หนึ่งสองสามเสร็จแล้วก็มาปักลง หนึ่งสองสาม F หลักที่สาม เห็นไหมคะพัดตัวแรกของแถวที่แล้ว X ลงไป ทีนี้ในหางนกยูงก็จะทำพัดลงตรง X นะคะตรงสับหว่างหนึ่งสองสามสี่ตัวค่ะ F ลงไปใน X นะคะระหว่างกลาง
Casper, you weren't actually offside.
ห้าหลัก
Look at
หนึ่ง
You weren't actually not
สอง
You were actually not offside.
สาม สี่
No.
ห้า แล้วก็ X ลง F หลักที่สาม
Chat, this is crazy. Chat, this is crazy.
พัดตัวที่สอง F ห้าหลักลงระหว่างกลางลงบน X เนี่ย
Maybe, maybe
หนึ่ง
my three point seven K
สอง สาม สี่
It was like running
ห้า แล้วก็ปัก X ลงบนหลักที่สาม พัดตัวที่สาม F ห้าหลักลงไป
Go to the white side.
ครบห้าหลักก็ X ลง F หลักที่สามเห็นไหมคะ เนี่ย X ลงไป พัดตัวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็ปัก X ลงบนหนึ่ง สอง สาม ตรงหลักที่สาม นี่ค่ะ ในหางนกยูงก็จะมีพัดหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่ตัวนะคะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่สามแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ F ห้าหลัก ลงในห่วงนี้นะคะ แต่ลงในโซ่ที่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมมันมีโซ่ห้าเนี่ย เราปักลงโซ่สามก็จะกึ่งกลางพอดี
Yo,
หนึ่ง
close so I can get a
สอง
D K as possible.
สาม
Close. Just, just stay
สี่ ห้า จะขึ้นช่วงลายต่อไปก็โซ่สาม เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็มาปักหนึ่ง สอง สาม ปัก X ลงหลักที่สามเนี่ย แล้วก็เริ่มทำพัดสี่ตัวค่ะ ตัวละห้าครั้งนะคะ แบบนี้เลย ทำซ้ำๆเวียนรอบจนสุดแถว เราได้ถักจนมาสุดแถว จบแถวนี้ด้วยโซ่สาม แล้วก็ C ตรงโซ่สามนะคะ ปักลงไป ดึงผ่าน จบแถวค่ะ แถวต่อไปเราจะเลื่อนห่วงครั้งที่หนึ่ง ดึงผ่าน ครั้งที่สองดึงผ่าน เลื่อนเข้ามาสองหลักนะคะ จะตรงกับหลักที่สามพอดี เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สามแทน F แล้วก็ F อีกสองหลักลงที่เดิม รวมกับโซ่ก็เป็น F สามหลักค่ะ ซึ่งก็จะเหมือนแถวนี้เลย แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F สามหลักลงที่เดิม
We need to be on our anyway. If we lose this, it gets
ลายตรงนี้ก็จะขยายแล้วค่ะ สำหรับช่วงลายต่อไปก็จะผุดขึ้นตรงนี้ ต่อไปขั้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปัก X ลงบน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว
We put
แบบนี้ค่ะ
we put in a shirt.
แล้วก็ F ห้าหลักลงตรง X นะคะ ระหว่างพัดตรงนี้จะได้หนึ่ง สอง สาม จะเหลือสามพัดนะคะ ในแถวนี้ F ห้าหลักลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ลงบนหลักที่สามของแถวที่แล้ว พัดตัวที่สอง F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่
Yes, you are. You, you just back
ห้า X ลงบนหลักที่สาม พัดตัวที่สาม F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัก X ลงหลักที่สาม ตรงลายขยาย โซ่สี่ เสร็จแล้วก็ F สามหลัก ลง F หลักที่สามนะคะ ตรงกึ่งกลางเลย หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F สามหลักลงจุดเดิม หนึ่ง สอง สาม ช่วงลายต่อไปก็ขั้นด้วยโซ่สี่ก่อน แล้วก็ไป X ตรงหลักที่สามของแถวที่แล้ว นี่ค่ะ ลายต่อไปก็เริ่มถัก F ห้าหลักทำพัดสามตัวนะคะ ลงในหางนกยูง ขั้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ถักไปจนจบแถว เราได้ถักเวียนรอบจนถึงจุดเริ่มต้น เราจบแถวนี้ด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปัก C ดึงผ่านตรงโซ่ที่สาม ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านค่ะ ในแถวต่อไปนะ เราจะทำเหมือนแถวนี้เลย เลื่อนห่วงหนึ่งครั้งเข้าไปตรง F หลักที่สองนี่ค่ะ ของแถวที่แล้วนะ ดึงผ่านเลย เราจะทำโซ่สามแทน F หลักแรก แล้วก็ F อีกสี่หลักลงที่เดิม รวมโซ่ก็จะเป็น F ห้าหลัก ขั้นด้วยโซ่สาม X ลงในโซ่สาม ขึ้นฝั่งนี้ตรงลายขยายนะคะ โซ่สามเหมือนกัน แล้วก็ F อีกห้าหลักลงใน F หลักที่สองของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นด้วยโซ่สาม ถ้าจำไม่ได้ก็ไปย้อนดูแถวนี้นะ แถวที่มันตรงกันเนี่ย ขึ้นลายหางนกยูงนะคะ ก็จะทำพัดเล็กๆสองตัวลงในสับหว่าง จุดนี้กับจุดนี้ค่ะ ปัก X ลงใน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว X ลงไป F ห้าตัวลงไป กึ่งกลางนะคะตรง X เลยของแถวที่แล้ว สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วก็ X ลงในหนึ่ง สอง สามตรง F หลักที่สามของแถวที่แล้ว มาฝั่งนี้ F ห้าหลักลงไปกึ่งกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็ X ลงใน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว โซ่สาม แล้วก็ทำ F ห้าหลัก ลงตรงลายขยาย เว้นหนึ่งหลักค่ะปักลงหลักที่สอง F ห้าตัวลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม X ลงในโซ่สาม ฝั่งนี้ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วก็มาทำ F ห้าตัว ลงในหลักที่สองค่ะเว้นหนึ่งหลักลงปักลงในหลักที่สอง ค่ะตรงลายขยาย ลายใหม่ก็จะขึ้นช่วงนี้นะคะ สาม สี่ ห้า จบลาย โซ่สาม แล้ว X ลงใน F หลักที่สามของลายถัดไปนี่ค่ะหนึ่งช่องลายเขาก็จะมีแค่นี้ ทำซ้ำๆไปเวียนรอบจนจบแถวข้อสังเกตก็คือแถวนี้ก็จะเหลือ พัดสองตัวในหางนกยูงนะคะ ห้า สี่ สาม สองแถวต่อไปก็จะเหลือหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงาน ถักจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานแถวนี้โซ่สาม สี่ดึงผ่านกับโซ่สาม ดึงผ่าน ในแถวต่อไปเราก็มาดู ตรงกับแถวนี้นะ อ่าพอหนึ่งคอห้าหลักโซ่สามโซ่เจ็ดเพื่อทำฐานดอกถัดไปแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะโซ่สาม เลื่อนห่วงเข้าไป ขึ้นต้นเหมือนเดิมด้วยโซ่สามแทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปที่เดิมสี่ครั้งรวมกับโซ่เป็นห้า สาม สี่ ห้า โซ่สาม X ลงในโซ่สาม ทำฐานดอกโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ X ลงในโซ่สามฝั่งนี้ จะขึ้นฝั่งนี้ โซ่สาม F ห้าหลัก ลง F หลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะไปปิดดอกหางนกยูง โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ X ลงไปบนหลักที่สาม แล้วก็ปิดหางนกยูงด้วย F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงหลักที่สามฝั่งนี้ เห็นไหมคะ หางนกยูงก็จะถูกปิดไป ทีนี้เราก็จะมาเริ่มขึ้นโซ่สี่แล้วก็ไปทำตัวขยายของฝั่งนี้ค่ะ ก๊อปปี้ฝั่งนี้ได้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ F ห้าหลัก ลงบน F หลักที่สามของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม X ลงในโซ่สาม ฐานดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด X ลงในโซ่สาม ขึ้นโซ่สาม แล้วก็มาทำ F ห้าหลักฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ แล้วก็ไปปิดหางนกยูง ดอกถัดไปนะคะ ด้วย F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงในหลักที่สาม นี่ค่ะ ลายเขาก็จะมีแค่นี้ เราถักแถวนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็มาจบงานเหมือนเดิม ตรงจุดเริ่มต้น แล้วแถวต่อไปเราก็ดูลายที่เราถักค่ะ แถวต่อไปเราก็จะทำอะไรคะ เราก็จะทำพอสองคอเก้าหลักลงในนี้ใช่ไหม พอแถวต่อไปเราก็จะทำพอสองคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งเก้าหลัก แถวต่อไปเราก็จะทำหางนกยูงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะมีหางนกยูงห้าตัวลงในนี้ ในนี้ค่ะ ในดอกต่อไป ให้เราทำถึงจุดนั้นนะคะสำหรับ อี พี สาม นี้ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สี่ เราจะเริ่มเชื่อมงานแบ่งแขนหน้าหลังค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ